คือจะไม่รู้แบบ ชีวิตแจ๋มตอนเนี้ย มันเหมือนแบบ สู้ใครไม่ได้เลย มันมัน มันมืดแปดด้าน
สู้ไปก็เจ็บซื่อๆจักสิให้สู้ไปเพื่ออิหยัง
มันสู้ไม่ได้หรอกมันไม่ได้
หากไปก็น้ำตาลัง
อ่ะมัน
บ่ยังจักหยดให้ไหล
ไม่รู้หนูไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ให้สู้กับไผ บอกแน่ หาเธอแพ้สิได้เข้าใจ ว่ามันแพ้แพ้เขามองใด หรือว่าหักที่ให้ไปเบิดใจมันยังบ่พอ